ดีค่ะ
น้องเพชรใช่ไหมคะนี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้มา
มาดูเสื้อสวยๆค่ะ
อุดหนุน มาจาก
พี่เขา
สว่าง
จ้ามาจากสว่าง
วันก่อนซื้อไปติดใจใช่ไหมคะ
จ้ะ ก็เลยมาอีกค่ะ
ค่ะ วันนั้นพี่สวยตัดกางเกงให้สวยๆ
ค่ะ
แต่ส่งไปแล้ว
จ้าขอบคุณค่ะ
ถ้ารู้ว่าตัวเองจะมาป้าสวยจะให้มารับมาลองที่นี่เลยค่ะ
จ้า
น้องเพชรสนใจเสื้ออย่างนี้ใช่ไหม
จ้า
เสื้อตัวนี้มันมีกระโปรงด้วยนะ
สวยนะคะ ค่ะ
น้ำงามน้องเพชรดูนี่เป็นชุดเห็นไหมคะเป็นราวเป็นชุดเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราชอบแบบนี้ปุ๊บแล้วก็สามารถตัดกระโปรงด้วย ใส่เป็นชุดเลยสวยมากนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้
สวยจริงๆค่ะ
ค่ะสวย
ใครสนใจมาเลยนะคะ
น้องเพชรไปจับกระโปรง จับชุดกระโปรงเนี่ยในราวนะคะ น้องเพชรใส่ยิ่งสวย นี่ค่ะ เราก็จะมีชุดจิตรลดาสีเหลืองด้วยนะคะ ชุดจิตรลดาสีเหลือง
น้ำกันเลยบ่จ้ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นชุดค่ะ เป็นชุดกระโปรงนะครับกระโปรงกับเสื้อ ชุดกระโปรงกับเสื้อสวยๆเป็นชุดเป็นเซตเลย เวลาบางท่านก็ไม่อยากใส่แบบแยก ก็ใส่เป็นชุดเลยทั้งเสื้อทั้งกระโปรงเลย กระโปรงก็จะเป็นลายสก๊อตนะคะเขาเรียกว่ารูดต่อสะโพกนะคะ เสื้อเราก็จะมีแต่งเฉียงๆนะคะ ใส่คู่กันสวยมาก เห็นไหมน้องเพชรชอบผ้าคามเนาะใส่มาก็เป็นผ้าคามสวยๆ
จ้าสวยจริงๆค่ะ ค่ะ
ค่ะป้าหนูวันนี้ก็วันนั้นรับเสื้อไป
ป้าหนูหันหน้าใส่วิดีโอป้าหนู
วัน นั้นรับเสื้อไปขายดีใช่ไหมคะ
จ้า
เอามาเอาอีกเนาะ
จ้า
เอาเลยนะคะ สงกรานต์นี่ย้อมไม่ทันเลย
จ้า
ขายดีจริงๆป้าหนู เพราะว่าเนี่ยกองเต็มเลยค่ะ
จ้า
ไม่พอนะคะนี่เป็นงานออเดอร์หมดเลยนะคะ เราย้อมมาใหม่ทุกวันเลยนะคะ มีสีครามสีแดงหลายสีค่ะ สีคราม กองมาเต็มเลยนะคะ เราเพิ่งย้อมมานะคะ แล้วสำคัญที่สุด
มันตัวน้อย
ค่ะสวยมากเลยลายใหม่นะคะ
อยากได้
แล้วพี่สวยก็จะมี เสื้อโปโลด้วยนะคะเพิ่งย้อมมานะคะ เสื้อโปโลสวยๆป้าหนู ป้าหนูจ๋าป้าหนูยกเสื้อโปโลให้หนูดูหน่อย อันนี้โปโลลายนาคีนะคะ เป็นเสื้อโปโลสำหรับคนที่จะใส่ไปทำงาน เป็นเสื้อโปโลนะคะ ไม่ใช่เสื้อยืดคอกลมนะคะ เป็นเสื้อยืดโปโลลายนาคีนะคะ ตัวนี้สวยๆเพิ่งย้อมมาเมื่อวาน มีลายนาคีแล้วก็ลายนาคา ตัวนี้เป็นคอกลมนะคะ ราคาถูกมากนะคะ สนใจก็โทรหาป้าสวยได้นะคะ 081 380 4338 ค่ะเดี๋ยวยังไงเจอกันนะคะ
ตาเสียดายกระเป๋า
สวัสดีค่ะ